ช่วงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่านะคะมีเรื่องราวดราม่าเข้ามาให้สาวเบสรักวนีหรือว่าเบสคำสิงห์ได้ปวดหัวอยู่บ่อยๆคุณผู้ชมโดยเฉพาะในเรื่องนะคะกระแสดราม่าเกี่ยวกับคู่จิ้นของเธอเพราะนะคะก็เรียกได้ว่าสาวเบสของเรานะคะถือเป็นอีกหนึ่งนางเอกที่มากความสามารถนะคะแล้วก็ในเรื่องของเคมีเคใจก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เคมีสาธารณะเอามากๆแหละค่ะอยู่กับใครนะคะก็โอ้โหน่ารักไปหมดคุณผู้ชมและล่าสุดนี้เลยนะคะทางด้านสาวเบสก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะกับทางช่องดาราเดลี่พร้อมกับนะคะพระเอกคู่จิ้นอย่างแจมรชตะด้วยเหมือนกันซึ่งนะคะทั้งสองคนเนี่ยเล่นละครด้วยกันทางช่องวัน 31 อย่างเรื่องตามหารักที่เธอลืมนี่แหละคุณผู้ชมขาโดยนะคะทั้งสองคนเนี่ยก็ได้สัมภาษณ์ในประเด็นนะคะว่าด้วยเรื่องใครเกาะใครดังคุณผู้ชมซึ่งนะคะทางด้านของแจมเนี่ยก็พูดแบบน่ารักน่ารักนะคะกับนักข่าวบอกว่าพี่อะเกาะเบสดังสาวเบสก็เลยบอกนะคะว่าอย่ามองว่าใครเกาะใครเลยแจมก็เลยพูดต่อนะคะว่าไม่พี่อะเกาะเบสดังนะคะหนุ่มแจมเนี่ยก็ยังคงพูดแบบนี้เหมือนกันคุณผู้ชมว่าพี่เกาะเบสนะคะคู่นี้เนี่ยสำหรับใครที่ติดตามเนี่ยคือเขาเป็นอีกหนึ่งคู่พี่น้องที่มักจะมีการแกล้งกันอยู่บ่อยๆและสาวเบสเนี่ยก็เลยได้พูดต่ออีกเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกนะคะว่าอย่าไปฟังเขาค่ะมันไม่มีใครนะคะเกาะใครดังทุกคนเนี่ยก็ทำงานหาเงินกันหมดทุกคนนะคะก็ support กันหมดฝากพี่แจมด้วยนะคะเขาเป็นพระเอกที่น่ารักมากซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่ทางด้านของน้องเบสนะคะแล้วก็พี่แจมให้สัมภาษณ์นะคะเกี่ยวกับเรื่องค่ะใครเกาะใครดังนั่นเองกับทางดาราเดลี่คุณผู้ชมท่ามกลางแฟนๆนะคะที่มีการติดตามนะคะผลงานละครแล้วก็ติดตามโมเมนต์ของเบสกับแจมเนี่ยต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันมากมายทั้งบอกแหละว่าแจมนะคะดูเป็นผู้ชายอบอุ่นมากนางพูดนะคะเพื่อปกป้องน้องเบสค่ะส่วนน้องเบสนะคะก็ไม่อยากให้มีดราม่าน่ารักทั้งคู่ค่ะเอ็นดูนะคะความเถียงกันทุกที่พี่แจมอย่าเถียงน้องเบสค่ะทุกคนมาทำงานด้วยกันนะคะต้อง support กันและการถูกต้องที่สุดค่ะบางคนนะคะถึงขั้นเข้ามาคอมเมนต์เชียร์ค่ะคุณผู้ชมขาบอกว่าชอบคู่นี้อยากให้เป็นคู่จริงจังเลยนะคะอนาคตข้างหน้าไม่รู้ทุกวันนี้น้องสองคนทำดีที่สุดแล้วตั้งใจทำงานเก็บเงินกันให้ได้เยอะๆจับมือเติบโตไปด้วยกันจ้าเด็กๆใช่ค่ะทุกคนก็ทำงานนะคะต่างคนต่าง support กันถูกต้องแล้วแจมเบสน่ารักมากนะคะแอบลุ้นคู่นี้อยู่นะคะอยากเห็นลูกชายคลั่งรักนะคะรักคู่นี้ทันกันค่ะขอให้เติบโตไปอย่างสวยงามด้วยกันนะคนเก่งทั้งคู่เลยนะรักแฮชแท็กพาขวัญนะคะน้องน่ารักทั้งสองคนเลยค่ะขอให้ดังไปด้วยกันมีผลงานร่วมกันอีกนะซึ่งก็นะคะสัดส่วนมากเลยเนี่ยคือ FC แฟนคลับต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ถึงความน่ารักนะคะความเคมีเคใจที่เข้าขากันของเบสกับแจมอย่างมากมายเลยแหละและก็มีอีกหลายต่อหลายคนนะคะเชียร์ลุ้นอยากจะให้เบสกับแจมนะคะมีผลงานร่วมกันอีกสักเรื่องอันนี้เนี่ยจะมีโอกาสเห็นไหมคุณผู้ชมเรานะคะที่เป็นแฟนคลับแฟนละครของคู่นี้ก็ต้องมารอลุ้นรอติดตามกันอีกทีนึงค่ะ